สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม เหรียญนะครับ หลวงปู่ทวด เนื้อเงินลงยานะครับ พิมพ์เจ้าสัวนะครับผม พระองค์นี้เป็นพิมพ์เจ้าสัวนะครับ มีขนาดใหญ่เลยนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับแล้วผมก็เพิ่งนำไปเลี่ยมเงินมาด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไปเลี่ยมเงินมานะครับ เลี่ยมเงิน เป็นร้านเดียวกับที่ผมไปเลี่ยมทอง พระ พวกเตารีดมานะครับ ฝีมือเขาฉกาจฉกรรจ์มากนะครับ สำหรับร้านนี้ เลี่ยมเงินก็สวยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผมเป็นงานแกะมืองาน สั่งทำนะครับ หัวพญานาค หัวสิงสวยๆนะครับ ฝีมือแบบ ใช้ได้นะครับเลี่ยมเงินก็สวยนะครับผม ด้านหลังนะครับ พิมพ์เจ้าสัวนะครับแฝงออกนอกเสื้อองค์นี้ก็ใหญ่ๆสวยดีเหมือนกันนะครับผม คนสมัยก่อนเขาเรียกพิมพ์แบบนี้ว่าพิมพ์ซุ้มกระจังนะครับผม ก็ประวัติของพระองค์นี้นะครับ พระองค์นี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับสร้างนะครับพร้อมกัน กับเหรียญรุ่นฮีโน่ปีสามหกนะครับผม อันนี้สร้างพร้อมกันนะครับสังเกตนะครับ หน้าตานะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นฮีโน่วัดทรายขาวปีพศสองห้าสามหกนะครับ อันนี้เป็นเจ้าสัวนะครับ เอ่อออกวัดดีหลวงปีพศสองห้าสามหกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนะครับพระเนี่ย เอ่ออาจารย์นองเนี่ยปลุกเสกพร้อมกันเลยนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลสองรุ่นนี้นะครับ พิธีการปลุกเสกเนี่ยนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับปลุกเสกพร้อมกันนะครับ วาระแรกนะครับปลุกเสกที่วัดทรายขาว วาระที่สองนะครับปลุกเสกที่วัดป่ากอ วาระที่สามนะครับปลุกเสกที่วัดดีหลวง ที่ วัดดีหลวงเนี่ยจะอยู่ที่สงขลานะครับผม องค์นี้นะครับ ปลุกเสกพร้อมกันนะครับสามวาระเหมือนกันเป๊ะๆแต่เหรียญฮีโน่เนี่ย นำเงินนะครับ เออเขาเรียกว่าไปออกที่วัดทรายขาวนะครับผม ไปออกที่วัดทรายขาวส่วนเหรียญนี้นะครับ นำไปออกที่วัดดีหลวงจังหวัดสงขลานะครับผม ประวัตินะครับแล้วก็ เออเขาเรียกว่าวัตถุมงคล ที่ท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกเนี่ยอันนี้ผม เอามาจากหนังสือเล่มม่วงของท่านอาจารย์นองนะครับเล่มใหญ่นะครับที่มีหลายๆร้อยหน้านะครับผม ถึงได้ประวัติที่ชัดเจนมานะครับว่า สองรุ่นนี้นะครับสร้างแล้วก็ปลุกเสกพร้อมกัน แต่ว่าท่านอาจารย์นองเนี่ยให้รุ่นนี้นะครับ ให้เจ้าสัวเนี่ยไปออกวัดดีหลวงนะครับผม เพื่อนะครับอันนี้แบบในหนังสือเลยนะครับผม เพื่อนำนะครับนำรายได้นะครับ ไปจัดสร้างศาสนสถานภายในวัดนะครับผม นี่ท่านก็เหมือนให้พระนะครับให้พระไปแล้วก็นำไปออกให้คนบูชานะครับเพื่อนำไปสร้างศาสนสถาน ที่วัดดีหลวงนะครับผม ส่วนฮีโน่นี่ก็เขาก็ออกที่วัดไทรขาวนะครับ พระนี่ก็เล่นคู่กันเลยนะครับผม แล้วเหรียญนะครับเขาก็มีสร้างเนื้อทองคำลงยาด้วยนะครับมีเนื้อทองคำ มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับมีแล้วก็มีเนื้อเงินธรรมดาเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับส่วนองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อเงินลงยานะครับจะเป็นเนื้อพิเศษนะครับ เนื้อเงินลงยาเนี่ยจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมดสามสีนะครับ เงินลงยาจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมดสามสีคือสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับ สีเหลืองไม่มีสร้างนะครับน้ำเงินแดงเขียวนะครับของวัดดีหลวง ดูหน้าพระนะครับ มีการต่อโค้ดที่สังคติด้วยนะครับ หน้าตาคมๆนะครับ เงินลงยา ไม่มีหลุดล่อนนะครับ สวยนะครับองค์นี้ ตรวจดูนะครับ เงินลงยาไม่มีหลุดล่อนนะครับ ดูซุ้มกระจังนะครับ บัวด้านล่างเรียบร้อยนะครับ พระสวยนะครับสวยแบบคลาสสิกนะครับอันนี้ผมก็เลยนำไปเลี่ยมเงินมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ทองแพงนะครับขึ้นไป สามหมื่นสามพัน แล้วนะครับถ้าแบบนี้ไปเลี่ยมนี่ข้าม หมื่นห้าพัน แน่นอนนะครับถ้าเป็นทองเนี่ย ร่วงเลยนะครับหนักเลยนะครับผมเลย เอ่อลองเอาไปเลี่ยมเงินดูนะครับลองฝีมือช่างเขาดูนะครับว่าที่เขาว่าเงินก็เลี่ยมสวยเป็นยังไงนะครับก็ สวยนะครับตามที่ล่ำลือจริงนะครับผม สวยในสายตาผมนะครับ ห่วงเบลเลอร์เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ หลวงปู่ทวดวัดดีหลวงเงินนี่ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่า ผิวนะครับ ไปตามธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้นะครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยวัดดีหลวงเนี่ยเขาหนานะครับพระหนาปึ๊กเลยนะครับผม สวยนะครับ นะตัวเบลเลอร์เลยนะครับแล้วก็มีดอกบัวดอกบัว คลาสสิกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้นี่ถ้าใครมีในมือจะรู้นะครับว่าพระเนี่ยหนาจริงนะครับผม ปึกเลยนะครับองค์นี้ วัดดีหลวง ปีสามหกนะครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อเงินลงยาสามสีเนี่ย แดง น้ำเงินเขียวนะครับสีเขียวจะหายากสุดนะครับ สร้างสามสีนะครับรวมกันเพียงนะครับสามร้อยสี่สิบสี่เหรียญตกแล้วนะครับสร้างสีละ สร้างสีละนะครับ แค่ประมาณหนึ่งร้อยฝาเหรียญเท่านั้นนะครับผม ประมาณหนึ่งร้อยสิบเหรียญนะครับหนึ่งร้อยสิบฝาเหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับ เนื้อเงินลงยานะครับน้อยจริงนะครับผมร้อยฝาองค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ร้อยปลายด้วยนะครับเป็นร้อยสิบนะครับผมสีเขียวจะน้อยสุดนะครับ อาจารย์นอง นะครับ ปลุกเสกถึงสามวาระเลยนะครับวัดทรายขาววัดปากกอวัดดีหลวงนะครับสามวาระลงในหนังสือชัดเจนนะครับ เป็นพระที่น่าแฝนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับไปเลี่ยมเงินมานะครับพันฝ่านะครับ หนาๆสวยๆปิ๊งๆนะครับ รีวิวเสร็จก็จะเก็บเข้าตู้แล้วนะครับไม่ได้นำมาแฝนเล่นนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆจะได้พระนะครับตามที่ผมรีวิวไปเลยนะครับผม จะไม่มีเสียสภาพนะครับ พระองค์ไหนที่ผมรีวิวแล้วเนี่ยผมจะไม่นำไปแฝนให้สภาพเปลี่ยนแปลงนะครับ จะได้ตรงในตามคลิปนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ